สวัสดีค่ะ พี่แจ็คอยู่กับช่างอันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะช่างอันบอกว่าพี่แจ็คนะคะ ขอเวลาพี่แจ็คสักประมาณใช้เวลากี่นาทีนะ
ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
สามสิบนาทีได้ไหม เพราะว่าผมพี่แจ็คแห้งฟูไม่มีน้ำหนัก แล้วก็เป็นคนเหมือนผมมันขาดง่าย แค่หวีอย่างเงี้ยมันก็ขาดแล้วอะ ผมพี่ประวัติของพี่แจ็คอะคือช่างอันนะคะเขายังไม่รู้ว่าพี่แจ็คเคยฟอกผมมา เจ็ดถึงแปด รอบตรงปลายตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ ผมฟอกทั้งนั้นเลย เมื่อก่อนพี่ทำบารยาต นะคะทำบารยาตทั้งหัวเลย แล้วทำเจ็ดแปดครั้งเดี๋ยวทำดำเดี๋ยวทำสีตลอด เวลาพี่กลับไปบ้านนะเวลาพี่ไปหวีผมอะแล้วปลายมันขาดเต็มเลยพื้นอะ เขาเรียกว่าบอลผม ไม่แข็งแรง
ชั้นเอ่อใช่ค่ะ บอลผมชั้นในสุดค่ะ เป็นชั้น cortex ค่ะ
ชั้น cortex ชั้น cortex ไม่แข็งแรง
ใช่ชั้นชั้นชั้น cortex ที่สำคัญที่สุดในสามชั้นของเส้นผมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นชั้นชั้น cortex นี่คือเป็นแกนผมไหมคะ
แกนผมใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้การทำ Olaplex นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ไปสระผมด้วยหนึ่งแชมพูอ่ะทำยังไงคะช่างอันคะ
อ่าถ้าเกิดว่าผมแห้งผ่านทำเคมีมามากๆ สามารถลงบนผมแห้งได้เลยค่ะ
ลงบนผมแห้งเลย
ใช่ค่ะ ลงบนผมแห้งจะเห็นผลชัดเจนกว่าค่ะ
ค่ะแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าผมแบบว่าเอ่อไม่เสียมากเงี้ยค่ะ ก็สระผมได้หนึ่งครั้งก่อน
อ่า
ค่ะ
แล้ว คือ อ่าหลังจากนั้นเอาไปแช่ไว้กี่นาทีคะ
หลังจากนั้นก็ใส่ Olaplex เบอร์หนึ่งนะคะ ไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ
อ่าใส่ตอนผมแห้งเลย
ใส่ตอนผมแห้ง
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ สระไหม
หลังจากนั้นก็ใส่เบอร์สองค่ะ ยี่สิบ นาทีแล้วใส่เบอร์สองห้าถึงสิบ นาทีค่ะ
แล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วก็ล้างออกแล้วก็สระแชมพูแล้วก็ปกติเลยค่ะ
ปกติเลย โอเค
แล้วก็กลับมา styling ได้ปกติเลยค่ะ
คือผมนะคะพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเป็นผมที่ไม่เคยฟอกไม่เคยอะไรเป็นผมธรรมชาติอ่ะ มันจะยาวสม่ำเสมอกันแล้วมันจะผมทำให้ผมหนาและสวย มันจะสวยเลยนะ
ใช่
แต่ทีเนี้ยผมพี่มันเริ่มบางลงบางลงตรงปลายแหลมแหลมแหลมแล้วก็บางอ่ะ มันขาดไง
มันขาดค่ะใช่ค่ะ
ทีเนี้ยผมขาดเนี่ยไม่ใช่จะดี พี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพี่อาจจะไปต่อบอลผมทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงตั้งแต่ชั้น cortex ทำให้แกนผมแข็งแรงเพื่อที่จะลดอาการขาดและปลายมันจะได้ไม่บาง
ใช่ค่ะ
นะ ตามไปดูนะคะว่าเราจะทำ Olaplex นะคะแล้วออกผลลัพธ์มาเป็นยังไงแต่ผลมันไม่ได้ผมนุ่มนะ
Olaplex ไม่ได้ช่วยให้ผมนุ่มค่ะ ช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้นค่ะ
ชั้นแกนผม
ชั้นแกนผมใช่ค่ะ
ตามไปดูค่ะเดี๋ยวช่างอันทำให้ดูนะคะตามไปดูค่ะ
ใช่
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะดูนะคะนี่ผม รู้สึกว่าผมมันแข็งแรงขึ้นเมื่อก่อนหวีไม่ได้เลยนะหวีปุ๊บเนี่ยเศษผมอะที่มันหักๆตรงปลายอะ มันจะลงไปข้างล่างตกพื้นเลยเราเห็นแล้วพื้นมันใสพื้นมันจะสว่างไงแล้วผมแล้วผมสีเข้มๆน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ย วันนี้พี่รู้สึกว่าพี่มีความมั่นใจมากๆนะคะมีความมั่นใจมากๆในการที่ ผมมันแข็งแรงอ่ะรู้สึกได้ว่าผมมันแข็งแรงอ่ะแล้วก็พี่อ่ะใส่ทรีทเมนต์นะคะเป็นเคราตินสดด้วยตอนสุดท้ายอ่ะแล้วรู้สึกว่ามาผมมันแบบมันนุ่มอ่ะ เคราตินสดผสมกับทรีทเมนต์อ่ะ แล้วใส่ตอนสุดท้ายอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็ตอนที่เราทำ Olaplex แล้วอ่ะช่างบอกว่าใส่เคราตินสดด้วยพี่แจ็ค พี่ทำตามพี่บอกเอาโอเคไหนๆก็ไหนๆละแต่พี่ให้เวลาแค่ชั่วโมงนิดๆนะคะชั่วโมงยี่สิบนาที ตอนแรกว่าทำไมพี่แจ็คนานเพราะว่าพี่แจ็คเองอ่ะขอช่างว่า พี่มีเวลาวันนี้พอดีพี่มีเวลาวันนี้เป็นวันหวยออกแล้วลูกค้าของพี่จะชอบเล่นหวยแล้วก็จะมาตอนหวยออกคือห้าโมงพี่มีเวลาอยู่สองชั่วโมงพี่เลยบอกว่า จัดไปเลยชั่วโมงกว่าๆพี่ก็ยอมสุดท้ายสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ผมมันนุ่มด้วยเพราะว่าพี่ทำทรีทเมนต์ตอนที่ใส่เคราตินสดสุดท้ายและรูปอย่างเงี้ยผมก็แข็งแรงขึ้นนะคะการทำ Olaplex ทำให้ชั้น cortex หรือชั้นแกนในสุดแข็งแรงค่ะ อย่าลืมนะคะมาใช้บริการที่ฟีนิกซ์ทุกสาขานะคะสวัสดีค่ะ